สวัสดีครับผมท็อปชินภัทร คมวัชระนักข่าวโซเชียลครับผมก็วันนี้ก็มีประเด็นทางสังคมมาเล่าให้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2562 บ่ายวันนี้นะครับมีการตัดสินคดีใหญ่ก็คือคดียิงเสือดำในป่านะครับของคุณเปรมชัย กรรณสูต ประธานกรรมการ ผู้บริหารบริษัทอิตาเลียนไทยก็ถ้าเอ่ย ตำแหน่งผิดก็ขออภัยนะครับคือวันนี้ เป็นวันตัดสินคดีใหญ่ซึ่งทำให้ชาวโซเชียลมีความสนใจกับ คดีและมีประเด็นกับคดีนี้มากมายจริงๆครับ คือ เรื่องมันเริ่มจาก คุณเปรมชัย กับ กลุ่ม เข้าไปตั้งแคมป์ในป่าแล้วก็ มีเสือดำตายเกิดขึ้นซึ่งเรายังไม่ทราบจริงๆว่าวันนี้ว่าใครเป็นคนยิงนะครับ ศาลก็ได้พิจารณาตัดสินคดีเกิดขึ้นเมื่อประมาณ กุมภาพันธ์ปี 2561มีบุคคลที่สำคัญในคดีอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่า เป็น คีย์แมนสำคัญเลยก็ว่าได้ก็คือ หัวหน้าวิเชียร เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับซึ่งในคืนนั้นหัวหน้าวิเชียรได้เข้าไปก็คงไปทำงานตามปกติแต่ สังเกตพบว่ามีกลุ่มบุคคล เข้ามาแล้วก็ มาตั้งแคมป์แล้วก็มีพบเห็นซากเสือดำตายเกิดขึ้นที่นั่นเรื่องมันก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแหละครับทีนี้ ศาลก็ใช้ได้เวลาในการพิจารณาทั้งหมด ในการพิสูจน์หาความจริง1ปีเต็ม เราได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆมากมายครับก็คือว่า จากตอนช่วงแรกมันก็จะมีวาทกรรมวลีเด็ดมากมายเกี่ยวกับเรื่องเสือดำทั้ง เป็นข่าวในโซเชียลทั้งเป็นข่าวที่พูดถึงกันใน ตามท้องตลาดทั่วไปตามสังคมที่เราพบเจอประสบพบเจอเพื่อนเป็นทั่วๆไปนะครับวันนี้ซึ่งศาลได้มีการพิพากษาคดีออกมาเนี่ยก็ทำให้ เรา ได้เห็น ในหลายๆมุมของความคิดของประชาชนเหมือนกัน ก็คือ อย่างหนึ่งครับ ศาลตัดสินให้คุณเปรมชัยติดคุกโดยไม่รอลงอาญาทั้งหมด16เดือนซึ่งก็มี ขออ่านโพยนิดนึงนะครับซึ่ง ก็มีทั้งหมด3ข้อหาข้อกล่าวหาที่ คุณเปรมชัยถูกตัดสินอันที่1ก็คือพกอาวุธปืน สนับสนุนให้มีการฆ่าแล้วก็ ร่วมกันมีซากสัตว์ซึ่งซากสัตว์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เสือดำนะครับเป็นไก่ป่าหลังเทา ทั้ง3ข้อกล่าวหานี้ทำให้รวมกัน16เดือนโดยไม่รอลงอาญา ส่วน เรื่องกรณีเสือดำ เป็นกรณีที่ศาลยกฟ้อง คือกรณีนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับก็คือว่า เราเองเราก็จะมีความรู้สึกในมุมนึงแหละเราเป็นคนในโซเชียลเราก็มีความรู้สึกในมุมนึงที่ ไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ว่า ถ้าเรา มองเข้าไปในคดีนี้ เราก็จะเห็นว่า เราไม่เห็นจังๆว่าใครเป็นคนยิง เราไม่อาจจะปักปำใครแล้วก็เราไม่อาจจะพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นคนยิงกันแน่นะครับ ก็ แต่ยังไงก็ตาม คุณเปรมชัยกับ กลุ่มทั้งหมดที่เข้าไป ก็โดนตัดสินคดีกันหมดทุกคนนะครับซึ่งภายหลังก็มีการประกันตัวการประกันตัวมันก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ความคิดเห็นในสังคมก็จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็แล้วแต่พิจารณาของทุกท่านนะครับผม ทีนี้ มันเป็น ปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งที่ทำให้ ชาวเน็ตชาวโซเชียล เข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมในบ่ายวันนี้เยอะมากเลยหลังจากที่เรารู้ว่า ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วก็จะมีวลีเด็ดวาทกรรมอะไรมากมายซึ่ง ตัวผมเอง ไม่อยากขอสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งหรือ ออกความคิดเห็นในตรงนี้ว่าผิดถูกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่าน ตรงนี้ มันมีสิ่งประเด็นหนึ่งที่เรามองเห็นในฐานะประชาชนคนไทยนะที่ผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนกัน คือ อันที่หนึ่งคนบุคคลสำคัญในคดีคือหัวหน้าวิเชียรเนี่ย ท่านหัวหน้าวิเชียรก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อบอกสื่อว่าพอใจในคำตัดสินก็ในแนวว่าน้อมรับคำตัดสินนั่นแหละครับ ในการตัดสินคดีให้ คุณเปรมชัยติดคุก16เดือน หัวหน้าวิเชียรพอใจในคำตัดสินส่วน คดีจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวขอสอบถามทางนายแล้วก็ทางอัยการต่อไป บุคคลที่2ครับก็คือคุณเปรมชัยคุณเปรมชัยออกมา ก้าวออกจากห้องพิจารณาในคดีในศาล ก็ออกมากล่าวต่อสื่อมวลชนบอกว่าผมขอโทษครับ ก็อันนี้ก็เป็น วิจารณญาณของท่านที่ท่านออกมากล่าวแบบนี้ มันก็ แสดงออกให้รู้ว่าทั้งสองท่านนี้ น้อมรับคำตัดสินของศาล ศาลได้ใช้เวลาพิจารณาคดี อย่างครบถ้วนในทุกประเด็นแล้ว ศาลได้พิสูจน์ความจริงให้ชาวไทยแล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนผิดและได้ตัดสินลงโทษให้เรียบร้อยแล้ว เราคนไทยจะรู้สึกยังไงครับก็ ส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า เราก็ต้องน้อมรับคำตัดสินของศาลเช่นกัน คุณเปรมชัยมาศาลด้วยการสงบ ไม่ได้มีพฤติกรรมการหนีศาลไม่ได้หนีไปไหน ออกมารับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกก็ออกมาอย่างลูกผู้ชาย ผมเองเป็นพ่อค้าก็รู้สึกดีครับที่เห็นท่านท่านก็เป็นนักธุรกิจท่านเป็นพ่อค้าใหญ่ของประเทศเลยที่ท่านกล้าออกมายอมรับผิด มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนเรื่องการประกันตัวเนี่ย ที่ทำให้ประชาชน ออกความคิดเห็นไม่ว่าจะเชิงยอมรับหรือไม่ยอมรับ มันเป็นเรื่องที่ กระทบกระเทือนต่อความรู้สึก ส่วนสิ่งที่เรามองเห็นคืออะไรก็คือวันนี้ ศาลได้ตัดสินอย่างยุติธรรม โดยความรู้สึกของทั้งสองท่านก็คือคุณเปรมชัยและหัวหน้าวิเชียร ก็รู้สึกไปในทางเดียวกันว่าพอใจในคำตัดสินของศาล และศาลได้ตัดสินอย่างยุติธรรมแล้วครับ ผมท็อปชินภัทร คมวัชระ ก็ขอจบการ รายงานไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ